ในพระศาสนานี่ เป็นการชักจูงคนให้เข้าวัดเข้าวา ให้เสียสละ ความห่วงใยบางครั้งบางคราวได้ อันนี้ก็นับว่าเป็นเนกขัมมะบารมี อย่างเช่นพวกญาติโยมมา บวชชีพราหมณ์กันอย่างนี้แหละเรียกว่าเราสละบ้านเรือนมา ว่าประพฤติเนกขัมมะบารมี แม้จะได้ชั่วระยะเวลาสั้นก็ตาม แต่มันก็เป็นบุญกุศล มากพอสมควรในขณะที่เรา จำศีลอยู่ เรา ฝึกตนสำรวมตนอยู่ด้วยดี ไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทางอื่น ให้จิตอยู่ที่กาย จิตก็อยู่ที่จิต รักษาจิตของตนไว้ให้ตลอดวันตลอดคืน อย่าให้มันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทางอื่น เมื่อทำได้อย่างนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลไม่ใช่น้อย เป็นเนกขัมมะบารมีส่วนหนึ่ง เนกขัมมะบารมีแปลว่าบารมีที่ พยายามถอนตนออกจากกามคุณ คำว่าเนกขัมมะบารมีนะ นั่นแหละการที่เราสละบ้านเรือนมา ทำตัวเป็นคนผู้เดียว สมทานศีลแปดอย่างนี้นะ ในทางกายเนี่ยมันห่างมาแล้ว แต่ยังในทางใจ เราก็มาควบคุมใจเอา ให้ใจมันอยู่ในปัจจุบันนี่อย่าให้มันคิดไปในเรื่องอดีตอนาคต ถ้ามันกำหนดรู้อยู่ในปัจจุบันนี่ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ รู้อะไรรู้ว่าชีวิตนี่เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของแน่ แต่ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน นี่หายใจเข้ากำหนดรู้อย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้เข้าไปแล้วก็จะมองเห็นว่าร่างกายนี่ มันไม่ใช่ตัวตนของเราจริงจัง บุญกรรมตกแต่งเรือนร่างอันนี้ให้จิตได้อาศัย อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ถ้าผู้มีปัญญามันก็ อาศัยรูปร่างกายอันนี้ สร้างบุญสร้างกุศลบารมีธรรม ให้แก่กล้าขึ้นไปในตน เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงหยั่งรู้ด้วยพระองค์เองแล้วว่า บุคคลจะพ้นทุกข์ได้นั้นเพราะอาศัยสั่งสมบุญ เหมือนอย่างตรัสภาษิตไว้ว่า สุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข ทุกโขปาปัสสะอุจจโย การสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ไอ้ผู้ที่ต้องการความสุขก็ต้องเว้นจากบาป ก็ไม่ทำบาป หาทางเว้นให้ได้เลย บาปนั่นคืออะไรบ้าง ฆ่าสัตว์หนึ่งลักทรัพย์หนึ่งประพฤติผิดในกามหนึ่ง กล่าวมุสาวาทหนึ่ง ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนหนึ่ง บาปมีอยู่ห้าอย่างเท่านี้แหละ ผู้ใดล่วงสิกขาบทห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ได้เป็นบาป บาปนั่นผัดแปลอีกไปทีหนึ่งแปลว่า อารมณ์ที่ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัว เรียกว่าบาป เป็นอย่างนั้น ให้เข้าใจ ถ้าบุคคลไปทำบาปทำความชั่วห้าอย่างนั้น บ่อยๆแล้วจิตใจก็จะเศร้าหมองขุ่นมัวไป แต่คนที่ไม่ไม่รู้สึกตัวมัน ไม่รู้หรอกว่าจิตใจตนเศร้าหมองอย่างไร ไม่รู้ตัว ถ้าผู้ที่มีสติ กรวดการดูจิตใจตนอยู่เสมอเสมอแล้วมันก็รู้ได้ รู้ได้ว่าจิตเศร้าหมองขุ่นมัวเพราะอะไร ในขณะนี้นะจิตใจเศร้าหมองนะเพราะเรื่องอะไร สาวคืนหลังดู มันต้องรู้ได้แน่นอนว่าเราต้องได้ทำบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ทำบาปด้วยกายก็ทำบาปด้วยวาจา เช่นไปพูด ถ้าไปพูดโกหกก็ไปพูด ส่อเสียดให้เขาแตกสามัคคีกัน พูดคำหยาบคาย ด่าแช่งโคตรวงตระกูลของกันและกัน ไอ้คำด่าหมดเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ชอบนัก คนเฒ่าคนแก่แต่โบราณเท่าที่เห็นมานะ เพื่อมีพิธีรีตองดอก สาปแช่งกันนั่นนะ มีอะไรก็ไม่ทราบจำไม่ได้ คงจะมีดอกไม้ธูปเทียนธูปเทียนพวกนี้มั้ง สาปแช่ง คนที่เป็น ที่ตนเห็นว่า เป็นศัตรูต่อตน เบียดเบียนตน แต่ตนก็ไม่มีอำนาจที่จะกำจัดเขาได้ ก็เลยได้แต่สาปแช่งเอา ขอให้ศัตรูนั้นชิบหายวายวอด อย่าได้เจริญรุ่งเรืองอะไรต่ออะไรว่ากันไป นั่นคนคนไม่รู้ก็เข้าใจว่าเป็นคำดีนะ เป็นเรื่องดี การสาปแช่งอย่างนั้น นึกว่าคำสาปแช่งอันนั้นมันจะตกแก่ คนที่เป็นศัตรูต่อตนนู่น นึกว่าคิดว่ามันจะไม่ตกต่อตัวเองนี่ ที่จริงแล้วกรรมชั่วนั้นตนทำขึ้นตนพูดขึ้น มันจะเป็นของคนอื่นได้อย่างไรก็เป็นของตัวเองนะนะ ผู้มีเจตนาร้ายมุ่งร้ายต่อเพื่อนนี้ นั่นเจตนาเป็นบาป เจตนาคือความคิดนึกอันประกอบไปด้วยความโกรธ ความพยาบาทนั่นนะนี่เรียกว่า ความคิดที่เป็นบาป นั่นนะแล้วเราจะเอาไอ้ ความคิดหรือว่าเอากิเลสของตนบาปทำของตนนั้นโยนไปให้ผู้อื่น ให้ผู้อื่นรับเอาอย่างนี้ มันไม่ไม่ถูกต้อง เมื่อคนนั้นเขาใจสูงอยู่ด้วยคุณธรรม แล้วจะไปโยนความชั่วเหล่านี้ให้เขายังไงเขาก็ไม่รับเอา ความชั่วนั้นก็กลับย้อนคืนมาเป็นของตัวเอง มันเป็นอย่างนั้น <coughs> ตัวเองก็แบกเอาความชั่วนั้นไป <coughs> เพราะฉะนั้นให้พากันจำพุทธภาษิตนี้ไว้ การสั่งสมบาปนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข เมื่อเราทำบุญมาโดยลำดับอย่างนี้ เราเป็นสุขยังไงบ้างภายในจิตใจต่างคนต่างต้อง กรวดดูจิตใจของตัวเอง เมื่อกรวดดูมันย่อมรู้ได้ ว่าเมื่อตนมีความสุขสบายอย่างนี้นะ เออในขณะนี้จิตของตนมันนึกถึงเรื่องบุญกุศลอย่างนั้น หรือว่ามันนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอารมณ์อยู่เกิดปีติในพระคุณทั้งสามนั้นอยู่ มันถึงมีความสุขใจสบายใจก็รู้นี่ หรือว่าตนนึกถึงทานการกุศลที่ตนได้ทำมาแล้ว นึกถึงศีลที่ตนได้รักษามา เมื่อเห็นว่าตนได้รักษามาจริง ทำบุญทำทานตนก็ได้ทำมาจริงอย่างนี้ก็ดีอกดีใจ เกิดปีติขึ้น อันนี้แหละเรียกว่า <coughs> การสั่งสมบุญนะ บุญนั่นก็คือทำ และพูดในสิ่งที่ ทำให้ตัวเองก็รื่นเริงบันเทิงใจ ผู้อื่น ที่คบหาสมาคมกับตนก็ ดีอกดีใจร่าเริงบันเทิงใจ นี่นะเรียกว่า ทำบุญขอให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าแต่จะให้ วัตถุสิ่งของ เป็นทานเท่านั้นแล้วจึงว่าได้บุญ การประพฤติดีอย่างว่ามานี่ถือว่าไม่ได้ ไม่เป็นการทำบุญ เข้าใจผิดไป การทำความดีทุกอย่างล้วนแต่เรียกว่าทำบุญทั้งนั้นแหละ เป็นบุญทั้งนั้นคือทำใจให้เบิกบานผ่องใส นี่ คำว่าบุญนะให้เข้าใจไม่ใช่เป็นรูปร่าง เหมือนผู้เหมือนคนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ได้แก่ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นในดวงจิตนี้ อย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ เมื่อมีอารมณ์อันดีเกิดขึ้นในใจ ใจก็ดี ใจก็เบิกบาน นั่นเรียกว่าเราสร้างบุญให้เกิดขึ้นในใจ ผู้มีปัญญาทั้งหลายเราต้อง พยายามสร้างบุญนั่นแหละให้เกิดขึ้นในใจของเรา ติดต่อกันไปเรื่อยๆ อย่าไปสร้างบาปขึ้นมา เมื่อเราสร้างบุญให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆ ไอ้ใจเราก็เป็นสุขสบายไปเรื่อยๆไป มันเป็นอย่างนั้น ความต้องการของคนเราในโลกนี้ ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์นะ ต้องการความสุขเหมือนกันหมดเลย อย่างเดียวกันนะ ไม่มีใครนะต้องการความทุกข์ไม่มีเลย แต่ตนต้องการความสุข แต่ไม่ไม่สะสมเหตุแห่งความสุขให้เกิดมีขึ้นในตน ดันไปสะสมเหตุแห่งทุกข์นู่น มันจะได้สุขยังไงแล้ว มันก็ได้ทุกข์เท่านั้นเนี่ย นั่นเนี่ย อย่างคน ติดของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนี้นะ ของหมู่นี้ ล้วนแต่มีแต่โทษไม่มีคุณแม้แต่น้อยเดียว แต่คน ผู้ติดผู้หลงผู้เมานั่นหมายความว่ามันไม่ได้คิดได้พิจารณาเหตุผล ในของเสพติดให้โทษเหล่านี้ ถ้าได้พิจารณาให้เห็นนะแจ่มแจ้งในใจแล้ว มันไม่ มันไม่ มันไม่ดื่มไม่รับประทานกันหรอก ไอ้ของหมู่นี้นะ ที่มันยังติดใจมันยังดื่มยังบริโภคกันอยู่นั่น แสดงว่ามันไม่ได้เห็นโทษ แห่งการ ของเสพติดให้โทษต่างๆเหล่านี้เลย เหตุฉะนั้นมันจึง ผูกใจมั่นอยู่ในของเสพติดเหล่านั้น หาเงินหาทองมันได้เท่าไหร่ก็ เอาเก็บหอมรอมริบไว้เอาไปซื้อของเสพติด ให้โทษนั้นมากินมาดื่ม มาสูบ อะไรหมู่นี้แหละ แม้แม้เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะ เมื่อบุคคลไม่มองเห็น โทษของเรื่องนั้นๆแล้วมันละไม่ได้ มันก็ติดตามไปเลยฮะนี่มันทำนี่ เมื่อละกรรมชั่วไม่ได้มันก็ทำกรรมชั่วเท่านั้นเองคนเราอ่ะ ความกรรมชั่วก็เป็นใหญ่ในจิตใจ ยกจิตยกใจสู่บุญกุศลไม่ได้สู่คุณพระรัตนตรัยก็ไม่ได้ เพราะว่าตนปล่อยให้กิเลสเหล่านี้มันครอบงำจิตอย่างหนาแน่นแล้ว มันจะไปสร้างบุญสร้างคุณให้เกิดขึ้นในใจได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ย พระสาวกบางองค์ในครั้งพุทธเจ้านั้น ดื้อด้านซุกซนเนี่ย ไอ้ทำความดีอะไรก็ไม่งอกงามเจริญแต่หากอยู่ได้ในพรหมจรรย์ นี้อยู่ถมไปแต่ครั้งพุทธเจ้าก็ดี อย่าว่าแต่สมัยนี้เลย ดังนั้นพวกเรา ผู้ตื่นตัวกันอย่างนี้แล้ว ก็เอาเถิดพยายามไป พยายามไปอย่าไปเห็นแก่ปากแก่ท้อง ถ้าจำศีลแล้วกลัวจะไม่ได้อยู่ดีไม่ได้กินดี ไม่ได้เที่ยวเพลิดเพลิน บางคนนะเป็นงั้นจึงไม่ ยินดีพอใจจะมารักษาศีลมาฟังธรรม <coughs> แท้ที่จริงแล้วนะ การที่บุคคล เพลิดเพลินมัวเมาไปใน มหรสพคบงันในของ ซ่องเสพต่างๆหมู่นั้นน่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรจริงๆนี่ คันถ้าพูดได้มีปัญญามาพิจารณา ด้วยตนเองมันก็รู้ได้เลย รู้ว่าไม่มีสาระประโยชน์อะไรจริงๆนะนั่นเอง มันต้องรู้เห็นด้วยตนเองถ้าผู้ใดพิจารณานะ ถ้าไม่พิจารณามันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเมื่อผู้พิจารณาแล้วเบื่อหน่ายแล้วก็ จึงถอนตนออกไป อย่างญาติโยมที่มาสมาทาน ศีลแปดอย่างนี้แหละนี่ก็แสดงว่าเห็นโทษแห่งกามคุณ ปรารถนาจะออกจากมัน จึงค่อยขยับทีละน้อยทีละน้อยเอา เป็นอย่างนั้น ขยับมากก็ไม่ได้กำลังไม่พอ สร้างบุญบารมีไปเพียรพยายามภาวนา ละกิเลสไปในตัวเลย การภาวนากับการละกิเลสเป็นคู่กันไป เมื่อ การภาวนามันเข้มแข็ง สมาธิตั้งมั่นได้ดีจิตก็ย่อมกล้าหาญชาญชัย กล้าสู้รบขบกัดกับกิเลสต่างๆได้ ถ้าหากว่าจิตนี้ไม่ได้อบรมให้เป็นสมาธิ ให้มันตั้งมั่นอยู่ด้วยดีแล้ว มันจะไป มีกำลังสู้กับกิเลสสมานตัณหาอุปทานต่างๆนั้นไม่ได้เลย มีจะถูกมันจูงไปตามอำนาจของมันเลยนี่ ลองพิจารณาดูตัวของเราทุกคน เมื่อเราต้องการความสุขแล้วก็ให้สะสมบุญกุศลให้มันมาก บุญกุศลที่เกิดจากการรักษาศีลการภาวนานี้นับว่า มีคุณค่ามหาศาลจริงๆนะ ขอให้พากันบำเพ็ญไปเถิด อย่าไปอ้างอุปสรรคอย่างโน้นอย่างนี้ อย่างศีลอุโบสถอย่างนี้ถึงไม่ได้เข้าวัดเข้าวา ถึงวันพระวันศีลมาเช่นนั้นเรา จุดธูปเทียนบูชาพระกราบไหว้ สวดมนต์พอสมควรแล้ว เราก็มาอธิษฐานจิตข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ ขอให้จิตใจข้าพเจ้าสงบระงับลงไป จากบาปอกุศลต่างๆอย่าได้เกิดมาครอบงำจิตใจของข้าพเจ้า เมื่ออธิษฐานใจนี้แล้วก็ตั้งสติเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป สติก็กำกับความรู้สึกอันนั้นอยู่ เมื่อรู้ ความรู้อันนั้นอยู่อย่างนี้มันก็ไม่คิดไปทางไหนอ่ะ ถ้าอยากคิด ผู้มีนิสัยชอบคิดก็มันคิดพุทโธ เอาคุณพระพุทธเจ้ามาตั้งไว้ในใจ เสมอเสมอไป ถ้าผู้ที่ไม่ชอบนึกพุทโธก็เพ่งลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี่แหละเป็นนิมิตเครื่องหมายของชีวิต ถ้าลมหยุดลงเมื่อใดแล้วชีวิตนี่ก็หาความหมายไม่ได้เลย เหมือนกับท่อนกล้วยที่เขาติดตัดทิ้งไว้บนพื้นดิน อยู่นานไปวันคืนไปมันก็มีแต่เน่าแต่เปื่อยผุพังไปท่อนกล้วยนะ ฉันใดร่างกายของคนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อจิตวิญญาณถอนออกจากร่างนี้แล้ว อย่าฝังอย่าเผาลองดูสิ เอาไปวางไว้บนพื้นดินนั่น ไม่กี่วันมันก็เน่าเฟะเลยส่งกลิ่นตลบไปทั่วเลย ไม่มีส่วนใดแม้จะหอมแม้แต่น้อยหนึ่งไงร่างกายอันนี้นะ อันมันหอมนั้นคนส่วนมากก็เอาน้ำอบน้ำหอมพรมเข้าไป เอาแป้งมาทาเข้าไปเกิดน้ำเกิดนวลขึ้นมา ทำให้คนทั้งหลายมองเห็นตาค้างคนว่า เกิดสนใจความงามของผู้นั้น แท้ที่จริงแล้วมันเอา วัตถุภายนอกนั้นมาประดับประดามา เอือบไว้ ต่างหากหรอก มันจึง สำคัญว่าสวยว่างามไป แต่ถ้าปล่อยตามธรรมดาของมันแล้วไม่มีอะไรสวยงามเลย เราต้องพิจารณาให้มันเห็นอย่างนี้ อย่าไปกลัวว่า รสชาติของกามคุณนี่มันจะจืดชืดไปหมด ก็ให้มันจืดนั่นแหละดีนะ อย่าให้มันมีรสอร่อยอยู่ ถ้ามีรสอร่อยอยู่แล้ว เดือดร้อนจิตนะ โดยเฉพาะผู้ที่ เข้ามาบวชเรียนในพุทธศาสนานี่นะ จะเป็นหญิงก็ตามชายก็ช่าง ถ้าหากว่า ไปชื่นชื่นชมยินดีกับความ รักความใคร่ความพอใจที่เกิดขึ้นในจิตใจตัวเองเนี่ย มันก็เดือดร้อนแล้ว เข้าทำนองที่ว่า ร้อนไม่ได้อาบอยากไม่ได้กิน นั่นแหละ เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เดือดร้อนแล้ว ให้สังเกตดู ถ้าผู้ใดหากว่า ปลงตกลงได้ เมื่อได้ใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดูร่างกายอันนี้ เห็นตามเป็นจริงแล้วก็ เห็นลงไปว่า ควรปลงควรวางควรปล่อย ไม่ควรยึดถือเลยร่างกายอันนี้นะ เอาถ้าไม่ยึดถือร่างกายนี้จะไปอาศัยอะไรอยู่ จิตนี่ก็อาศัยร่างกายนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ จริงจิตนี่อาศัยร่างกายนี่อยู่ แต่แล้วมันมัน มันเมื่อมันไม่มีคุณธรรมแล้ว มันหลงยินดีหลงยินร้ายหลงเสียใจเศร้าโศกไปตามร่างกายอันนี้อยู่อยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ามีใครมากระทบกระทั่งหน่อยหนึ่งเข้าก็เสียอกซกใจ มันอย่างนี้การที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายอัน ประกอบไปด้วยอวิชชาตัณหานี่นะ ปล่อยให้อวิชชาโมหะหุ้มห่อจิตใจอยู่นี่ ใจไม่รู้ความจริงของชีวิตนี่ตามเป็นจริง มันมีแต่ยึดแต่ถืออยู่อย่างนั้น ฉะนั้นเมื่อความตายใกล้เข้ามาถึงแล้ว ยังละความเห็นอันนั้นไม่ได้ มันจิตใจมันก็ค่อยเขไปทั่วแล้ววันนี้นะ เอ๊ะจะไปทำที่พึ่งที่ไหนหนอ มองดูใจตัวเองก็ไม่ตั้งมั่นเลยงอนแง่นคลอนแคลนอยู่นั้น อันนี้นะให้พึ่งเข้าใจที่ว่าเราบางคนภาวนาไม่เป็นไม่เป็น มันจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้จักขั้นตอนนะ อันเมื่อจิตมันพุ่งซ่านมากๆมัน ผิดหวังอะไรต่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเสียใจเศร้าโศก ไม่เป็นอันกินอันนอนอย่างนี้นะ ก็ควรจะรู้ตัวเลยเนี่ย รู้ตัวถามตัวเองไงทำไมยังไม่เศร้าโศกเสียใจ กับสิ่งต่างๆในโลกนี้ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงไม่ใช่เหรอ เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วจะให้มันเป็นไปตามใจหวังทุกอย่างมันจะได้มาแต่ที่ไหน นี่ถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็คลายนะเอ๊ะเป็นความจริงอ่ะ ถ้าทุกสิ่งมันบังคับบัญชาได้อย่างนี้ จิตดวงนี้แหละก็จะไปอธิษฐาน ให้ร่างกายนี้มีกำลังเรี่ยวแรงดี มีอายุยืนยาวนาน ให้ไปไปได้ตามประสงค์อย่างนี้นะ แต่มันหาเป็นอย่างนั้นไม่แบบนี้นั่นแหละ ต่างคนต่างก็ อมกิเลสไว้ในใจอย่างนี้ ทำความเข้าใจกันก็ไม่ได้ หันหลังให้แก่กันและกันอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กัน ต่างคนต่างก็ถือมั่นในความเห็นของตน แล้ววันนี้ก็ไม่ยอมหันหน้าเข้าเจรจากัน ผู้ใดมีความขัดข้องมองใจอะไรก็ระบายออกมาสู่กันฟัง แล้วก็จะได้แก้ไข ให้มันดีงามขึ้นด้วยความประพฤตินั่นนะ เมื่อเราได้หันหน้าเข้าเจรจากันมันเป็นอย่างนั้น ถ้าต่างคนต่างอยู่ ไม่มีใครให้อภัยต่อใครเลยอย่างนี้ นั่นแหละมันเป็นกรรมเป็นเวรผูกพันกันไปนะให้เข้าใจ ถ้าเราได้หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษาหารือกัน ถ้ารู้ว่าใครผิดก็ขอโทษผู้นั้นซะ ผู้นั้นก็อโหสิกรรมไม่ไปซะ เช่นนี้ละเวรทั้งหลายมันย่อมระงับไปอ่ะ มันไม่ติดตามไปสนองเลย ต้องเข้าใจอย่างนั้น อย่าไปเข้าใจว่า เออโกรธกันนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก เกลียดกันนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก อย่าไปคิดอย่างนั้น ทีแรกมันก็มันก็โกรธกันนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ แต่ครั้นเมื่อต่อไปต่างคนต่างไม่ระวังจิตใจ เผลอไป อาศัยเหตุภายนอกกระทบเข้ามาเอาเข้ามาอีก บัดนี้ก็ ความโกรธมันก็รุนแรงขึ้นมามันได้เชื่อ นั่นแหละ มันก็ทำใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ไม่มีจุดหมายปลายทางแล้ว ไอ้เป็นอย่างนี้จิตใจของคนเรา มันจึงได้เป็นทุกข์อยู่ในโลกอันนี้ เพราะฉะนั้นจึงสรุปลงว่า อะไรอะไรมันก็ลงอยู่ที่ใจนี่แหละ